สวัสดีครับ ช่อง Nay_Dong นะครับ วันนี้จะพามาต่อชุด พัดลมดูดอากาศนะครับ ควบคุมโดย Inverter นะครับ ตัว Inverter ที่ใช้นะครับเป็นของ Sourcetronic ST500 นะครับ สามารถขับได้ที่นี่โมเดลนะครับ Input เป็นไฟ 3 เฟสนะครับ 300 400 โวลต์ Output ก็ 3 เฟสเหมือนกันครับ มอเตอร์ ครับแรกก็คือ ต่อสายไฟเข้า 3 เฟส 400 โวลต์ก็เป็น RST แล้วก็กาวนะครับ นั้นก็ ต่อสาย Output ไปยังมอเตอร์ก็เป็น UVW มาเข้าที่มอเตอร์ มอเตอร์ก็เป็นเข้าที่ UVW เหมือนกันหรือบางที่ก็จะเขียนว่า L1 L2 L3 นะครับ นั้น ก็ต่อไฟ เราก็มา ปรับค่าพารามิเตอร์กันเลยนะครับ เลือกเข้าไปที่ปุ่ม PRG ครับ ปรับเข้าไปที่ B01 B0 นะครับ B0 เพิ่มไปที่ B1 B1 จะบอกขนาด กำลังวัตต์ของมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ตามโมเดลนะครับ 2.2 กิโลวัตต์เราก็ตั้ง 2.2 กิโลวัตต์ เรียบร้อยก็กดไปปึ๊บ B1 เรียบร้อยแล้ว B2 ไฟที่ใช้ นี่ครับตาม nameplate เลย 380 โวลต์ เราก็ตั้ง 380 โวลต์ B2 เสร็จเรียบร้อย ต่อไป B3 B3 ก็คือกระแสของมอเตอร์นะครับ ตาม nameplate เขียนว่า 5.1 แอมป์ ครับเราก็มาตั้ง 5.1 แอมป์ไปเห็นไหมครับมันจะขึ้นแอมป์ ต่อไป B4 เป็นความถี่ครับมอเตอร์ตัวนี้สามารถใช้ได้ที่ความถี่50 เฮิรตซ์กับ 60 เฮิรตซ์ แล้วก็ตั้ง ทั่วไปครับ 50 เฮิรตซ์ นี้ความเร็วรอบสูงสุดของมอเตอร์ พอแล้วครับตั้งแค่นี้ก็สามารถใช้งานได้แล้ว ไม่ต้อง กลับออกกดออกกับ PRG ออกมาที่หน้านี้ หน้าเริ่มต้น แล้วสามารถกด นี่เลยครับ run หมุนแล้วเรียบร้อย ความถี่ที่ใช้ 15 ครับ นี่เป็น ค่ามาตรฐานเราสามารถปรับได้นะครับว่าสตาร์ทเริ่มต้นเราจะให้ความถี่ที่ได้ ที่กระแสเราสามารถปรับความถี่เปลี่ยนใหม่ได้ เปลี่ยนความถี่เพิ่มความถี่ พัดลมเราก็จะหมุนเร็วขึ้น เราสามารถเพิ่มความถี่ได้ถึง 50 โวลต์ 50 เฮิรตซ์ครับ ตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้ สมมติเราอยากจะหยุดก็กดนี่นะครับ stop มอเตอร์ก็จะหยุดการทำงาน แล้วก็จะคงค่าเดิมที่เมื่อกี้เราปรับไว้ครั้งล่าสุดคือ 16.16 เฮิรตซ์ ถ้าเรารันอีกครั้งหนึ่งก็จะขึ้นที่เริ่มต้นที่ความถี่นี้ครับ 16.6 เราจะมาเริ่มที่ 16.16 เราก็สามารถปรับเพิ่มได้ ไปเรื่อยๆ ตามของเราต้องการ หรือจะลดลงก็ได้ให้มันช้าๆ สามารถทำได้ ครับผม วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ